หงุดหงิด มาสยามค่ะ
ก็รู้แล้วมาสยามจะมาทำไม
ชั้น6
นั่นแหละมาทำไม
หนูจะบอกพี่ดีป่ะวะเดี๋ยวพี่แย่งอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวพี่แย่งทำอ่ะ
หาอะไรก่อน
หนูขอสวัสดีค่ะพี่ คุณแม่สวัสดีค่ะ ห้องน้ำไปทางไหนคะ ลูกผู้หญิงใช่ไหมคะอ๋อค่ะ ขอถามหน่อยได้ไหมคะ ได้ข้อความวันนี้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยเหมือนกันเลย ทดลองฟรีกำจัดขนรักแร้เขาให้หมดเลยเหรอคะเนี่ย ไม่ใช่พี่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
อะไร
ไลน์มันเด้งมาตอนเช้า ว่ามาทดลองกำจัดขนรักแร้ฟรี พี่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้คนเดียว
ได้ด้วยคุณพี่ได้ไหมคะ ได้ แต่หนูเข้าห้องน้ำก่อน กูคิดว่านะถ้าเข้าไปใช่ปะ เขาก็ต้องทำให้กูดีกว่าปกติ หนูมีสะโพกมาพี่
นี่อะไรวะ
พรางตัว ปิดบังใบหน้า ให้เขาจดจำเราไม่ได้
ครับ
เอาพี่พิมรี่พายสวัสดีครับ เป็น FC เลยนะครับเนี่ย
จำได้เหรอ
ไม่ช่วยเลยสัตว์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่คะ เมื่อเช้าได้ข้อความอันนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงไหมคะ
อ๋อ อันนี้นะคะเป็นโปรแกรมทดลองเลเซอร์รักแร้ฟรีค่ะของกังนัมคลินิก
ฟรีจริงๆเหรอคะ
ฟรีจริงๆค่ะตัวนี้เป็นเครื่องรองเพา
มันยังไงคะ
ND-YAG ค่ะ ซึ่งกำจัดขนได้ลึกถึงรากถึงโคนขนเลย ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องนำเข้านะคะจากอิตาลีค่ะ โดยที่เราผ่านมาตรฐานนะคะ
อย.จากสหรัฐอเมริกา
ใช่ก็ตัวนี้เป็นเครื่องที่ใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้นะคะจะมีมูลค่าถึง
2.5 ล้าน
ไม่ว่าจะเป็นขนหนา
ทำได้
ขนบาง
ทำได้
ขนบราซิเลียน
ทำได้
ขนรักแร้
ทำได้
ขนขา
ทำได้
ทำได้ทุกส่วนเลยค่ะ
ฟรี
ฟรีค่
ฟรี
ใครก็ได้
ะ ใครก็ได้
ใครก็ได้ค่ะ
เข้ามาลอง
ค่ะ
ได้เลย
ใช่ค่ะ
เข้ามาลอง
ใช่ค่ะ
มีอันนี้เข้ามาได้เลย
เข้ามาได้เลยค่ะ
แต่ถ้าไม่มีล่ะคะ
ลูกค้าสามารถจองคิวได้ทาง add ไลน์กังนัมคลินิกเลยค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ของกูค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ
ทำได้เลยไหมคะ
ทำได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าขึ้นเตียงเลยนะคะ
สวัสดีจ้า ไม่กลัวเลยจ้ะ ไม่กลัว
<laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ
จ้าไม่กลัวจ้ะ ไม่ได้โกนมาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คือเตรียมมาเลย
ค่ะเดี๋ยว ไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บนะคะ
ไม่ได้กลัวอะไรจ้ะ
เดี๋ยวเชิญนอนเลยค่ะจ้ะเจ้าหน้าที่จะโกนขนให้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเริ่ม test ให้ก่อนนะคะ
อุ๊ย
ไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บนะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่เจ็บค่ะหนึ่งสองสาม ประมาณนี้ค่ะนะคะ
เอายังเนี่ยขออีกที
เริ่มนะคะหนึ่งสองสาม
อุ้ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไม่รู้สึกเลยอ่ะอะไรกันน่ะ
ยิงแล้วนะคะ
ว่าก่อน ตอนนี้รู้สึกเหมือนโดนแกล้งอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ ไม่ต่ออีกข้างเลยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ไม่เก็บตังค์จริงๆเหรอคะ
ค่ะฟรีจริงๆค่ะ
ใจบุญใจกุศลขอให้เจริญเจริญนะคะ
สาธุ ถ้าจริงๆถ้าลูกค้าอยากมาทำซ้ำๆอะค่ะก็คือ3สัปดาห์ต่อ1ครั้งนะคะถ้าเรายิ่งทำบ่อยๆขนจะยิ่งนิ่มลงบางลงแล้วก็หายไปเลยค่ะ
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ที่มีขนค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะปกตินะคะถ้าครั้งหนึ่งจะอยู่ที่ครั้งละ699บาท
699
ค่ะปกติราคา1ครั้ง699ค่ะแต่วันนี้ฟรีนะคะ
อีกทีนะไม่ต้องจ่ายเลยนะ
ไม่ต้องจ่ายค่ะ
ทีนี้หนูออกไปคุณพี่จะขายคอร์สหนูอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมอะหนูกลัวหนูไม่อยากโดนขายคอร์สหนูไม่ได้เตรียมตังมา
ไม่ต้องกังวลเรื่องการขายคอร์สเลยนะคะหากลูกค้าไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ไปขายคอร์สลูกค้าสามารถหยิบคทานางฟ้าด้านหน้าเลยค่ะเปิดไฟได้เลยนะคะเจ้าหน้าที่จะไม่ไปยุ่งกับลูกค้าเลยไม่มีการขายคอร์สเลยค่ะ
ไม่มีขายคอร์ส
ใช่ค่ะ
มาทำก็ลองทดลองฟรี
ใช่ค่ะ
เจ็บก็ไม่เจ็บ
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาที่ฉันจะต้อง เปิดเผยตัวตนธาตุแท้ที่แท้จริงของดิฉันออกมาแล้วพร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะ ใครอะ
ลง
<laughs>